ตัวเท่าหมาครับตัวใหญ่มาก
อันนี้เป็นข้างครับเป็นข้าง ข้างเป็นข้าง ข้าง
ช่วงนี้ต้องคอยระวัง
ไม่หัดกิน กินขนม
Kele kele. Kele de.
ข้างมาเยอะ
Kele de.
นั่งเท่เลย ปู่จะนั่งข้างบนนี้ก็ได้ ปู่นั่งข้างบนนี้ก็ได้มั้ง ปู่ให้ปู่นั่งข้างบนนะ ข้างล่างก็จะตรงมุมนี้ได้นี่มุมนี้ได้ ก็จะนั่งข้างบนก็จะ
เบอร์สาม ไม่รู้เบอร์สามเบอร์สาม
เราก็มานั่งเลยนะมานั่งเดี๋ยวมันจะ
กำลังทยอย
นี่เป็นที่พระสารีบุตรสำเร็จพระอรหันต์ ถ้ำสุกรขาตาหรือถ้ำคางหมู คางหมูมันก็คางหมูเนี่ยยืดออกมา อ๋อไม่ทำลายครับผมไม่ทำลายมันก็มาขอกินขออะไรเงี้ย เขาก็ให้น้ำให้เลยผมก็ยัง เอาน้ำให้เลยมันก็ ขนมอะไรเนี่ย ไม่มีปัญหาลิงมันเป็นข้างอ่ะ ไม่ใช่ลิงอันนั้น ก็มา บูชา นี่ดูสังเกตดู ชาวทิเบต เขาจะมากราบที่ไหนเขาก็ต้องทำบุญที่นั้น ทำบุญแล้วก็เอา รูปประคำที่เขา สวดทุกวันเนี่ยก็จะมาแตะ เพิ่มพลัง แต่ละที่แต่ละแห่ง เขาก็จะไหว้แบบอถางกประดิษฐ์อถางกประดิษฐ์ มาก็จะมาจาก เมื่อกี้นี่ถามพันเตมาจากดารัมซาลา เป็นที่องค์ดาลามะอยู่ ผมก็เคยไปอยู่2 เดือน 3 เดือนนะครับก็ดีนะ อากาศดีแล้วก็ทำ ที่ อยู่ของดาลามะ